แอบแอบหน่อยแอบแอบหน่อย โอเคไม่เป็นไร thank you ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
อยู่ครับพอดีบอสผมเป็นพวกสมาธิสั้นครับอยู่เฉยไม่ได้เขาต้องขับรถตลอด
อ๋อผมอยู่ข้างในอู่แล้วอ่ะ
อู่ไหนครับอู่ไหน
อูเบนอูตรงที่ส่งโลมาเลยอ่ะอยู่ข้างในอู่
อู่ตรงที่ส่งโลอู่ในเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมให้บอสผมขับรถไปบอสครับในอู่ครับ
มึงใช่ปะเนี่ยมึงอู่ไหนผม
อยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิ อยู่ข้างในอู่เลย
ฮัลโหลครับน้องอันนี้รายการพิสูจน์ใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันหายากหาเย็นเหลือเกิน
อยู่ อยู่ข้างในอู่ข้างในอู่
ข้างในอู่
ข้างในอู่
ข้างในอู่บอกครับบอสไอ้นี่มันล้อหลอกกับผมจัดเลยมันเหมือนผมโง่อะ นี่ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอก
โอเคโอเค
อยู่ดิ
<laughs>
ไอ้
อยู่
ฮัลโหล
อันนี้ขึ้นเลยครับ
นี่
ครับ
เพื่อนบอสผม
ให้ผมขึ้นรถหรือเปล่าอ่ะ
ฮัลโหลครับขึ้นรถไปที่ไหนครับ
โอเคครับ
วิ
ฮัลโหลครับบอสตั้มอันนี้เพื่อนรักเลยหรือเปล่า
สรุปไอเขาชื่อนี่ใช่ไหมนี่นึงนะ แม็กซ์ลีโอพานะฮะชื่อนี้นามสกุลคุ้นๆฮะนามสกุล
คุณอยู่แล้วนามสกุลดัง
ชื่อก็คุ้น
เขาบอกไม้โนหนึ่งนะเขาบอก
ๆจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เทรนนิ่งไหม
อย่า
เขาบอกผมอย่างนี้ครับบอส
ไม่ผมบอกแต่ไม่ใช่ผมไง
หรอนี้ไก่ขาวที่เคยคุยกันที่เรเบลทะเลทรายหรือเปล่าครับเนี่ยเสียงเหมือนกันเลยนะจำได้หรือเปล่า
ที่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
ฮัลโหลครับบอสทำเสียง <laughs> ทำเสียงแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
คุณพี่แม็กครับ
อะไรตั้ม
ผมว่าเราใช้เสียง สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ พากูไปไหนเนี่ย
ผมอะต้องถามว่าลุงอะจะไปไหน
ไปไหนก็ได้
อ่ะไม่ต้องถามว่าลุงมาได้ไงดีกว่า
กูเข้าประเทศมาธรรมดาดิมึงให้กูเข้ายังไงอะ
ดีๆแล้วลุงมาได้ไงลุงเป็นไงมาไงหรือลุงจะมาทำอะไรเนี่ย
กูไปเดินเล่นเฉยๆตอนแรกกูจะมาหาพี่เปา
เดินเล่นอ๋อจะมาหาพี่เปาพี่เปาเขาลืมลุงแล้วผมบอกแค่นั้นแหละ
อืมก็อาจจะใช่นะ
ลุงแบบว่ามาเดินเล่นแล้วอยากเขาเรียกว่าอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรเอาอะไรติดเท้าติดอะไรไปด้วยไหมครับ
พอดีผมเพิ่งมา
หมายถึงเอาอะไรอะไรติดเท้าว่าเลือดเหรอ
ว่า เลือดอะไรพวกเนี้ยครับเลือดไม่ก็แบบ
เลือดใคร เลือดใคร
ผมไม่รู้อะครับแล้วแต่ว่าลุงจะอยากได้เลือดแบบไหนอะ มันมีเลือดสีดำกับเลือดสีขาวลุงอยากเหยียบเลือดสีไหนอะ มีสองสีอ่ะมันมีสีนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวแวะอีกทีนึงแวะอีกที โหลครับโหลครับพี่ตอดอยู่ป่ะครับ
โอครับอยู่
โหลพี่ตอดพี่ตอด
ตอนพี่ตอนอยู่เปล่า
พี่ตอด
ว่าไงตั้มว่าไงน้อง
ไอพี่ผมมีอะไรจะให้ช่วยมานี่มาหนึ่งไอติ่มหลงให้พี่แป๊บนึง
มาสว่างครับ
ตอนขึ้นมานี่หน่อยพี่ชาย
สว่างเกียนครับ
แปดอันครับเลข42
เดี๋ยวนี้ใส่ไฟชงไฟชั่นอะไรไปเรื่อยละ
เดี๋ยว เอ้ยเอาเถอะ
มานี่แป๊บนึงมานี่แป๊บนึง
ไอ้โหลคนขายเขาเอามาเอาเนี่ยอันละ600,000เนี่ยแปดอันเนี่ย
โอ้ บอกว่าขึ้นมานี่แป๊บนึงพี่ชาย
เลข42ครับ
ว่า
ที่เราคุยกับคนข้างๆผมดิไอ้คนด้านหลังพี่ดิ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ใครเด็กมึงเหรอแฟนมึงเหรอ
ฮะผู้ชายพี่อันนี้รุ่นใหญ่นะผมบอกให้แน่แหละ
ใครวะลองดู
พูดพอๆนะโดนนะ
พูดพอๆนะผมพูดเลย
มีปัญหาได้ถ้าพี่พูดไม่ดีอ่ะ
รุ่นใหญ่ยิ่งกว่ารุ่นใหญ่ที่พี่รู้จักมาหมดทั้งหมดอ่ะ
ว่าไงตอดว่าไง
อุ้ยลุงเหรอครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับลุง
สบายดีสบายดี
มาไงเนี่ย มานานยังครับลุงมานานยัง
มาเที่ยวเนี่ยได้เฉยมาหาพี่เปา
อ๋อพี่เปาเก็บไปแล้วครับเหลือพี่ต๊อดเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เออแล้วไปลุงเขาไม่พูดมาหาพี่ตอนพี่ตั้มอะไรแบบนี้บ้าง
มาตอนแรกไอบอลอะมันจะพากูทัวร์มันบิดนัดกูเนี่ย
ไม่บอก
บอลโอ้ยบอลมันชิ่งเก่งครับลุง
อืม
คำหนดปะ
เดี๋ยวผมก็ตั้มพาทัวร์ก็ได้ลุงอยากไปไหนอ่ะ
ใช่จริงครับ
ไปไหนก็ได้ มาตามหา34อ่ะ มีปะทีเนี้ย
โอ้ มีครับก็รถลุงอยู่กับผมเนี่ย
ใช่เหรอ
ไปนั่งด้วยกันเลยไหมล่ะพูดเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมพาไปดู
อ้าวตั้มแสดงว่าเขาเลือกสีแล้วดิ
เออ
เขาเลือกสีเลือดแล้วบ้านนี้
พูดงี้
ตั้มอย่าร้อง
เขาใส่สีดำเขาสงสัยเขาจะชอบสีดำมั้งเพราะผมเดินตามรอยลุงกันเนี่ย
เอาดี
จริงหรือเปล่า
ใช่ครับมีลุงเป็นไอดอลเนาะเดินตามรอยลุง R34 ผมเห็นมีคนขายผมก็ไปประมูลมา
แต่ว่าแก๊งผมมีนี่นะครับมี
เก็บไว้
BM มีแมคลาเรนมีเขาเรียกว่ามี R50 แบบดีกว่า R34 เยอะครับ
ของผมมี R34 มีรถกบมีทุกอย่างอะครับ
ของผมมีเนี่ยพอสี่ประตูก็มีทุกอย่างอะครับเก่งด้วยหลายอย่าง
เหมือน ตั้งแต่ลุงเขาคู่ควรกับ R34 ไง
34ลุงเขาขับเบื่อแล้วให้ลุงเขาขับพวกแมคลาเรนอะไรบ้างดีกว่าแก๊งพี่มีป่ะแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกซุปเปอร์คาร์แบบที่มันหรูๆเนี่ย
ผมเก็บไว้ให้ลุงแล้วเนี่ย ไม่แต่สุดท้ายลุงเขาก็เลือก R34 อยู่ดี
ไม่แต่สุดท้ายตอนเนี้ยกูยังไม่มีอาวุธเลย
ถูกไหมครับลุง
อ้าวลุงถามหาอาวุธ
อุ้ย
เดี๋ยวผมเสียสละเอง
เอ้ยอย่าลุง
อะไรตั้ม
ผมว่า พี่จะเสียสละอะไรอ่ะครับผมให้พี่พูดก่อน
ไม่ลุงชอบเล่นไม้มีดปืนไม่ใช่หรอผมมีให้หมดเลยนะ
ผมก็มีผมว่าลุงชอบต่อย
เพราะไปตี Slender มาแล้ว
ผมว่าลุงชอบต่อยแบบ6 ทีตายอะไรเงี้ยสนับบวก3บวก4อะไรเงี้ย
ผมได้ข่าวว่าลุงแม่นปืนน่าจะแบบ ปืนบวกสี่ปะ
ไอภูมิหอยในตู้กูมีเท่าไหร่วะ200-300 อันป่ะยังไม่ได้ขายไม่ต้อง
200-300 เมตรใช่พร้อมขึ้น
มึงไม่ต้องโพสแล้วไม่ต้องโพสแล้วไม่ต้องโพสแล้ว
ปืนบอกสี่ได้ครับ
เอ้ยล่าสุดภูมิบอกไปที่พี่เติมกัญชาไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เติมน้อยเพื่อนผมเติมเยอะกว่า
เติมเท่าไหร่อ่ะ
เอาดิเอ้ยผมไม่ต้องเติมเยอะผมกินบอลเมื่อวานผมก็กินบอลพี่มาเท่าไหร่นะ10
เอ อืม
15 M ป่ะ
ใจเย็น
อ๋อ
19 M ป่ะ
ครับบอส
ไม่ไอ้10M อ่ะพี่เอารถตั้มไปขายมา7-8 คันอ่ะ
รถอ้าไม่มีนะไม่มี่นะ
ที มาเสียบอลพี่ไง
ไม่มีนะไม่มีนะอันนั้นผมก็ได้เขามาอีกทีนึงชิว
ตอนนี้ตั้มถือเงินรอขึ้นอาวุธให้แม็กเพื่อนตั้มอยู่ประมาณ 200-300 M ครับ
ไม่แต่กูถ้ากูมาสองคนนะเด้กูมีไอเวทด้วยไงประเด็นอะ
ๆลุง
โอ้ยขึ้นให้สอง
โอ้ย
โอ้ยเวทเจ้าไม้ส้มไม้อะไรก็มี
คนเลยครับ
เฮ้ยตั้มสล็อตตั้มเต็มไม่ใช่หรอ
ให้เหมือนกันเลย ไม่ผมพร้อมเขี่ยคนออก
อย่าไล่คนออกครับใช่เพื่อลุงกับเวทครับ
เขี่ย ใช่ตอนนั้นผมไม่ได้ไม่เต็มนะ
ไม้มีดปืนเอาไปสองคนเลย
เอาง่ายๆ ลุงมาอยู่กับผมลุงมีทั้งรถพร้อมขับรถประมูล2 คัน รถที่ลุงชอบไม้มีดปืนผมจัดการให้
เอางี้ถ้าลุงมาอยู่กับผมรถผมก็มีแม็กลาเรนมีอาวุธอะไร
ใช่
เขาไม่ขับหรอกครับแม็กลาเรนน่ะ
ครบมีเหมือนกัน แถม
ผมว่าลุงคู่ควรกับ R34 นะ
โอ้ย
กระสุนก็คือยิงได้เรื่อยๆR34ลุงขับบ่อยแล้วผมว่าขับ
แล้ว
ถูกครับถูก
พวกแม็กลาเรนอะไรบ้างดีกว่าผมว่า
ไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คอะ
โอ้ยถ้างั้นมาถูกทางนะ
ถูกทาง
ไอ้
ถ้า
นะอันนี้
แจ็คมันอยู่ไดมอนด์เฮดแล้วลุงต้องอยู่
มาถูกทางนะ
AMD แล้วปะ
อยู่แต่มันเฮดครับ
โอ้ก็ต้องนี่กันนี่
ลุงกับหลานลุงกับหลานนะ
อ่ะกู
แอคกันดิ
เออ
ก็หลานเหมือนกันหลานเหมือนกัน
พี่ไม่
หลาน
ครับ
พี่ก็
นอกคอก
อ้าว
ไปอยู่กับนี่ดิไอ
หลานนอกคอก
ผมเอา
ตู้ น้องพี่อ่ะพี่ก็เอาไอตู้
หลาน
R34 ไป
ระเบิด
นอกคอก
ให้ลุงแล้วนะ
หลานนอกคอกหลานนอกคอก
แต่ R34ผมยังไม่เห็นพี่มีเลย
เออ
เอาจอดอยู่ที่แลนด์
ไหน
อ้าวใครเบิกไหนไปพาให้ดูได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เออ อันนี้หลานรักนะรู้แล้วตั้มเขาเลือดไหลเลือดขาว
เป็นอย่างนี้
แต่ถ้ากูบอกชื่อไอ้ตีไม่ได้ตอน
ไอเวทต้องคู่ควรกับไม้บวกแล้วก็ลุงก็ไม้มีดปืนเดี๋ยวเวทได้ปืนด้วยเห็นยิงปืนแม่นปะเห็นเขาลือกัน
เออ เออ
ผมบอกเลยนะ
ได้ครบเลย
ตอนแรกเห็นแจ็คมันมาบ่นให้ผมฟังอยู่มันก็พูดแบบนี้ไอ้ตามสุดท้ายเท
เอ้า
ไปแล้วจ้ามันบอก
ไม่จริงนะ
อะไร ไม่จริงนะ
ตั้มดันให้ทุกอย่าง
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ถูก
มาแรกก็ถือไม้ถืออะไรเล่นมีดกับพี่แล้ว
เห็นพี่เปาบ่นคิดถึงลุงอยู่ครับ
นี่ไงจะมาหาพี่เปานี่ไง
ไอ
แม่งเล่นพี่เปาอ่ะ
แจ็คกี้ก็คิดถึงครับแจ็คกี้ก็คิดถึงเหมือนกัน
พี่เปามาอยู่
มีแต่คนคิดถึงครับดับเบิลเฮด
ผมก็คิดถึงลุงครับผมก็คิดถึงลุงลุงคิดถึงผมผมคิดถึงลุงครับ
ใช่ครับ ไอบอลก็ดับเบิลเฮดนะลุง
ใช่ครับใช่ครับตั้มก็คิดถึงลุงไหมครับ
อืม
เอ้ย
ใช่ครับ
ตั้มพาพี่ไปดูที่แลนด์หน่อยดิน้อง
ไม่ต้องไปนะ
ไม่ไปทำไมแรงครับพี่ชาย
ทำไมอ่ะก็เห็นอะไรหรือเปล่า
เอาได้พาไปได้ แลนหลาดกลางใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อยากใส่สูตรคู่กับลุง
ไม่ใช่กระลาดกลางไม่ใช่กระลาดกลางใส่ปลาคาร์ฟมันอาจจะคันครับ
ผมจะพาไปแลก
จะใส่สีดำดีกว่ามัน
แต่ MD ก็น่าจะคันนะเพราะว่าไอ้ล่าสุดชนะเท่าไหร่ภูมิสกอร์
ใช่ครับ <laughs> โอสกอร์ขาดจำไม่ได้ชนะบ่อย
อ้าวลองใหม่ไหมล่ะกูมีลุงเนี่ย
เบียมก็มีนะลุงเนี่ยพอสก็มีเรียกเราได้ครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ เดี๋ยวต่อ
นี่ ไปส่งหน้าแลนด์เดี๋ยวให้ลุงไปดูอะไรของเขาหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อ
ฮัลโหลครับ
จำสกอร์ไม่ได้ครับ
ใช่ครับสว่านอันละ600,000ครับพี่ชาย
ไอตัวอะไร โอ้ยังมาต้องมานั่งขายส
เออต้องมานั่งขายของเออ
ว่านอะไรเป็นผมเอ้ยเป็นผมว่าให้น้องในแก๊งแจกฟรีแล้ว
ครับที่แลนด์ครับ
ขึ้นได้เลยนะถ้าลุงเข้าในประเทศเดี๋ยวไปตีของเลย
ไหนมึงมีจริงไหมเนี่ยตามไหน
มีผมมี
มีตี
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยไหน
ในตู้
ได้เลยนะ
ขอดูหน่อยไหนขอ
มี
เอาอะไร
ดูหน่อย
ผมมีบัตรแก๊งในตัวอะ
เออพร้อมเข้าอ่ะ
พี่มีปะล่ะ
เออเอาไหม
อ่ะเนี่ยลุงมาดูรถของลุงผมเก็บไว้ให้น่ะ
รถอะไรเก็บไว้ให้ลุงอะไรไม่จริงหรอก
มีแต่พวก
ไหนอะเฮ้ย
รถอากาศครับลุงอย่าไปสนใจเลย
อะไรเนี่ยมีแต่อาเด็กอะไรเนี่ย
ที่34 สัส
เหมือนมีแต่พวกรถประกอบกากาครับ
ไม่คือพี่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาเนี่ยว่าพี่ไปให้ดูรถอะไรเขาไม่ได้สนใจรถหรอก
เออ ไอ้ตั้มไม่รถลุงเนี่ยรถลุงลุงลงมาดูเนี่ย
อะไร
R 3
ลุงเนี่ย
ถ้ารถโอ้โหรถลุงไอ้เหี้ยรถพี่นั่งเป็นเหมือนพวกอะไรเขาเรียกอะไร
โอ้
เนี่ย
ไอ้
R34 ผู้หญิงขึ้นจนแบบ
ผู้หญิงขึ้นแบบ
ขึ้นจนไม่รู้จะ
กลิ่น
อะไร
นั่นกลิ่นเต็มอ่ะ
ขึ้นยังไงแล้วไม่ อย่าครับลุงอย่าขึ้นนะ
อะไรครับเขาไปลุงไปเคลมใหม่ได้หมดเลย
อย่าขึ้นนะลุง
ลุงครับ
อ่ะ
ผู้หญิงขึ้นเป็น
มีผู้หญิงขึ้นแล้ว
ลุง
ร้อย
ลุงอย่าขึ้น
เดี๋ยวผมเปิด
ผู้หญิงขึ้นเป็นร้อยนะครับผมบอกก่อนเลยยังไม่
มาเป็นร้อยคนครับผู้หญิงสตาร์
อะไรครับอะไรครับ
ได้ล้างนะ
ดาวครับ
เขาไปเปลี่ยนโฉมใหม่ก็ได้แล้ว
มีครับบ่มีครับบ่มีครับ
อย่าครับอย่าผู้หญิง
ผู้หญิง
อ่ะ
ขึ้นเยอะ
ขึ้นแบบ
ลุง
ลุง
เฮี้ยนอ่ะ
มันเปิดไม่
อย่าครับลุง
ในกองเก็บครับ
ได้อ่ะ
อย่าขึ้น
ลุงไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้โหอย่านะ
ลุงผมบอกเลยพลาดละอย่างนี้
โอ้โหขึ้น
ลุงลองเดี๋ยวผมเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็น ลุงแม็คให้เลย
อันนี้โอ้โห
rebirth เปลี่ยนคำว่า rebirth ให้เลยครับข้างหลังนะ
ผู้หญิงขึ้นจะไม่รู้ว่าขึ้นยังไงแล้วครับลุงใหญ่เลยครับ
ลุงลองขับดูเลยครับว่าแบบคิดถึง feel เก่าไหม
เดี๋ยวขอลองขับหน่อยนะขอลองขับหน่อยนะ
อย่าครับอย่า
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อุ้ย เหี้ยเสียงสะดัดหูมากเลยอ่ะ เชี่ย แต่ที่นี่รถมันเลี้ยวมาตรฐานแบบนี้อยู่แล้วปะ มันก็แอบแข็งๆอยู่นะ ทีเนี้ย แอบแข็งๆอยู่นะ เหมือนแฟมนะเหมือนแฟมนะบรรยากาศได้เลย เหมือนแฟมบรรยากาศได้เลย เออมันต้องรถแบบนี้ดิที่เนี้ยมีดิฟดิฟหน่อยๆอ่ะ แต่ปัดนะปัดนะ
จะไปไหนเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ลุงเอาไปลองขับเลยครับลุงลองไปลองขับเลยครับเป็นไงครับ
โอ้จะไปซื้อใจลุงด้วยรถอย่างเดียวเลยเนาะ
คิดถึงคิดถึงเลยคิดถึงเลย
คิดถึงก็ต้องเอามาแล้วแหละลุงผมบอกเลย
กูไปที่ SD มาแม่งไม่ใช่แบบนี้เลยอ่ะ
โอ้โห ตั้ม
รถ
เราแพ้ไปแล้วตั้ม
ลองคันนี้หน่อยได้ไหมครับลุง
เออ
คันเนี้ย ราคานี้ผม
เว้ย
แล้วลุงลองมาลองดู
รถผมก็มีเหมือนกันลุง
แล้วลุงลองมาเลือก
ลองเดี๋ยวผมซ่อมให้ก่อนครับลุงขอสักครู่ครับ
อาสิวะป้า
มันมีเสนียดเคยขับไปแล้วนะครับผมบอกก่อน
เสนียอะไรครับเสนียอะไรครับเสนียอะไร
คัน
ไม่
ดีกว่า
นี้โคตรหล่อโคตรเท่
บอกครับ
34 เยอะ
ออร่าจัด
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงเขาเลือกเลย
บอกกับลุงจัดดูดิหัวสีขาวคู่กับรถสีขาว
แต่มันเหมาะกับลุงนะ
อุ้ย
ล้อดิสโมผมเปลี่ยนมาให้ลุงเรียบร้อยเลยเนี่ย
ของผมก็ล้อเนี่ยล้อไทเทอ่ะดูอ่ะ
ล้อหลอกก็เปล่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีแบบ
ล้ออะไร
ลุงอาจจะไม่ชอบสีนี้
สีนี้เขาไม่ชอบ
ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ซ่อม ซ่อมก่อน